ในช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะที่มันมีโควิดการลดความเสี่ยงที่ตัวเองจะป่วยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นทานวิตามินซีกันเป็นประจำทุกวันไม่ว่าจะในช่วงฤดูไหนหรือในช่วงเทศกาลไหนหรือมีโรคระบาดหรือไม่มีก็ตามควรต้องทานกันเป็นประจำ สวัสดีครับพี่อั๋นภูวนาถคุณผลินนะครับวันนี้เจอกันแบบกันเองกันเองนะพี่อยู่ที่บ้านเลยฮะเนี่ยอยู่ในห้องของเล่นของลูกนี่ให้ดูความรก แต่วันนี้ลูกไม่อยู่นะฮะก็เลยมีเวลาได้คุยกันนิดนึงนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของวิตามินซีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเรากินกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่วิตามินซีบางอย่างมันเป็นแค่ขนมเขียนว่าวิตามินซีอะนะมันอาจจะมีซีตอนเติมจริงๆก็ได้แต่ว่าตอนที่มันมาถึงเรามันหมดไปแล้วเช่นอยู่ในขวดใสสารพัดสีดีที่สุดคือวิตามินซีที่ไม่เคยโดนแสงเลยเพราะวิตามินซีย่อยสลายเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกวิตามินซีที่อยู่ในซองแบบนี้นะครับเพราะว่ามันถูกเก็บรักษาอยู่ในซองฟอยล์ที่ดีที่สุดนะครับไม่เจอกับอากาศและที่สำคัญคือไม่เจอแสงเลยด้วยนะฮะอันนี้ครับอีกอันนึงเป็นคุณสมบัติพิเศษเลยนะฮะที่ผมเลือกของ C-wellth ก็คือมันไม่มีน้ำตาลสำหรับผมอะเพราะว่าเราน่าจะรู้นะฮะว่าจริงๆแล้วน้ำตาลเป็นผู้ร้ายมากๆเลยของชีวิตเรานะครับมันทำให้ทั้งแก่ทุกรูปแบบแก่นี่คือผิวแก่หน้าแก่ด้วยนะแล้วลองคิดว่าถ้าเซลล์ตรงนี้มันยังแก่ แล้วตับไตไส้พุงเรามันก็เป็นเซลล์เหมือนกันมันจะไม่แก่มันจะไม่เสื่อมมันจะไม่พังเลยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่บอกว่าดีต่อสุขภาพแล้วมีน้ำตาลอย่าไปเชื่อไม่รู้นะพี่อั๋นไม่เชื่อเลยอันแรกพอนี้บอกไม่มีน้ำตาลปุ๊บอ่ะงั้นคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับหลังจากนั้นก็พัฒนาขึ้นมาเป็น C-wellth ผมกล้าพูดฮะว่าน่าจะพูดได้เนอะว่าในตลาดอะเท่าที่พี่อั๋นดูมาแล้วด้วยตัวข้าพเจ้าเองซึ่งเป็นคนเลือกมากและเรื่องมากแบบสุดๆแล้ว นี่คือวิตามินซีธรรมชาติมากที่สุดที่ใช้ส่วนผสมส่วนประกอบต่างๆที่ดีที่สุดแล้วจริงๆก็เทลงไปในแก้วแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ชงแค่นั้นเองปื๊ดแค่นี้ ทานมากกว่าหนึ่งซองก็ได้เพราะไม่อ้วนและไม่ต้องกลัวว่าวิตามินซีจะโอเวอร์โดสแต่ในช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะที่มันมีโควิดการลดความเสี่ยงที่ตัวเองจะป่วยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นทานวิตามินซีกันเป็นประจำทุกวันไม่ว่าจะในช่วงฤดูไหนหรือในช่วงเทศกาลไหนหรือมีโรคระบาดหรือไม่มีก็ตามควรต้องทานกันเป็นประจำและฝากนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าคิดว่าวิตามินซีอะไรก็เหมือนกัน ไม่จริงเลยผิด ถ้านึกไม่ออกเลือกตามผมได้ผมเลือกมาแล้ว C-wellth ครับ